สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดของขลังครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดของขลังก็เฮ็ด ขึ้นโค้งขึ้นหยังแล้วแล้วครับยังใส่ประตู แล้วก็ใส่ค้อนแล้วก็ใส่หัวกงครับผม
พริกรอบเหยียบ
เฮ็ดของขลังมื้อนี้มวลสารก็บ่ปานใดดอกครับมวลสารก็ได้หาเก็บน้ำมื้อนี้มาครับ หวายแน่ก็โค้งลวดฝ้าแน่ครับผม เอามาเฮ็ดก็ได้ นี่แหละครับ เฮ็ดพอได้ขังครับผม เอารับชมไปนำกันครับ
เขียนหนีไปแต่ คนโจมโอ้โหเนี่ย ปาดคอใจ
ก็ใส่ห่วงอยู่ข้างบนก่อนครับ ใส่เป็นหูห่วงข้างบนพ่อได้เอา ริ้วกงเสียบลงครับ เพื่อเป็น ตัวที่บ่ให้มันล่มออกมาให้มันบ่ให้มันหลุดครับผม ใส่ห่วงข้างบนอยู่
แกเอาขาแกได้
ได้แล้วเนาะ ซื้อผักขมมาสองถุง
ทางยังเกาะ
ฮะ
ทางยังเกาะ
ผักขม
คือพระโคมอ่ะ บ้านเฮานี่
เจ็บใช่ล่ะ
ลูก
ครับผม เฮ็ดแนวขังบักลา
เป็นแนวนะขังนก
ขังบักลานั่นแหล้วเอาบักลาแล้วมาใส่ในนี่ ย่าของผู้ลุงไปเรียนเลยจริงๆอ่ะ
เอาไปลงมาขายแล้ว
ฮะ
เอาลงมาขังไว้แล้ว
เอาผู้ลุงมาขังไว้ยังได้เอาบักลาแล้วบักลาจังผู้น้อยยังเขาได้
ลุงจังเขาได้
ฮะ
ลุงจังเขาได้ เอาชิมเลยเนี่ย
เอากิมของผู้ลุงจังไดเดี๋ยวนี้ เจ้าจะเฮ็ดได้
เหรอ
เออ ว่ามันก็ตายตัวเออคนแหม่ มาเตียวเตียวมันก็ตายตัวคน เออ
อะไรเนาะ
ไปทำงานน้ำพอพันนี่ไป
ผู้ใด
ทำงานน้ำพอพันพี่มายืนทั้งพี่มันยังเห็น นั่งดี
พอมันพัก
ๆเพิ่นมาขายของครับ รถกับเขาวเพิ่นมาขาย
น้องเอาของคนที่ออกมา อันนี้อยู่นี่นี่บ่
มีผักหลายอย่างครับ เอามาซื้อน้ำกันครับพี่น้อง นี่ครับมาซื้อของน้ำกันนี่ครับ เพิ่นมาขายของนี่ เพิ่นมาขายกับเขาวครับผม
นี่ ไปที่
เอาครับผม แซ่บบ่เจ้า
มันก็กินอันน้ำสลัดเอา แมวบ้านนี่กินน้ำสลัด แมวกินน้ำ
จักแมวผู้ใดบ่ครับมาอยู่นำ กำลังมีลูก
มันกินน้ำสลัดพร้อมเนาะ
มาอยู่นำก่อสร้าง
อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว เออมันก็กินหน่อยเนี่ย กินน้ำด้วยบ้าน ได้ไปปีนกินน้ำบุญท่ากินน้ำมึงกูมักมักเท่ดี เนี่ยแบ่ง
<laughs> ตายกินน้ำ เอากินกิน
นั่งหน่อยบ่มักมักแต่ละมั่งไง
เอาใส่ให้กินก็บ่กินเด้อครับคันบ่แม่นกะละมังดำนี่ เอาใส่คุใส่ขันใส่หยังให้กินก็บ่กิน เพิ่นต้องกินอยู่กะละมังดำนี่เพิ่นยังกิน
มันได้ยืนเท่
อิ่มไปเพิ่นอิ่มไป อิ่มแล้วบ่